นี่นะครับ เพิ่นเอิ้นว่าปลายอนนะครับ ปลายอนหรือว่าปลาเนื้ออ่อน ผมเอามาปิ้งกินกับตำบักถั่วครับพี่น้อง โอ้ นะครับ นึ่งก็แซ่บ แต่ว่าปิ้งนี่แบบมันเลยนะ เอามายุบกับตำบักถั่วแบบนี้ครับ โอ้โห มันมันๆ ครับพี่น้อง ปิ้งแล้วหอมหอม ยุบกับตำบักถั่วบาดนี้ โอ้ย เข้ากันครับ เบิ่งนี่นะครับ ตัวใหญ่อยู่เด้เนี่ย บีเอาแบบนี้ ยุบใส่ตำบักถั่ว เนื้องามมาก มีตั้งแต่ไอ้ก้างตรงกลางนะครับ กินง่าย บ่ต้องย้านก้างเลย นี่ครับ <coughs> ลงคุยใส่ตำบักถั่วเลย ผมเอามาทอดกระเทียม กะแซ่บคือกัน เฮ็ดได้หลายเมนู เห็นบ่ ไปกินนำร้านอาหาร ปลาเนื้ออ่อนราดพริกเพิ่นว่า นี่แหละครับ ปลานี่ล่ะ แต่ว่าตอนปิ้งนี่ อู้ เอาขี้เถ้าโปะบักคักเลย ลุกบุ่มบุ่มว่ามันย่างหมูพุ้นล่ะ มากินข้าวนำกันครับพี่น้อง บัดนี้ คำสุดท้ายแล้วเด้อ <laughs> คำนี้ละ แซ่บครับ